วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอัดคลิปนะครับ วันนี้มาถ่ายเซิร์ฟ Magnum ครับ MC Magnum ส่วนผมก็เป็น Super VP นะครับ Super ผมจะแนะนำว่า Super VP คืออะไร อันนี้เป็นแนะนำ spawn เฉยนะ มีแอปเปิลแจกของที่แจกของซุปเห็ดคุกกี้ชุด iron อุปกรณ์ iron แลบหนึ่งก็แจก protect หนึ่งก้อน protect ถ่านกางเกงเพชรรองเท้าโซ่เอ้ยไม่ใช่กางเกงโซ่เสื้อเกราะทอง หมวกเหล็ก แล้วก็ตั้งแต่ไม้หนึ่งแต่ไม้สองตั้งบ้าน นรกเมืองมังกรสถานศึกษาขายปืนช็อปที่โฮมและโฮมเอ้ยโฮมโฮมสปามั้ง PVP สร้างบ้านสองช็อปเมมเบอร์แจ้งเหตุ อันนี้ก็แนะนำโปรเจกต์มรกตเติม90เครื่องปั๊ม EP หนึ่งเครื่องต่อ150ไม่จำกัดปืน100นัดเติม100ต่อหนึ่งปืน แล้วก็เปลี่ยนชื่อหัว เปลี่ยนชื่อหัวทำชื่อละ50เปลี่ยนสีละ101อักขระ50หนึ่งนะครับมานะครับ อันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟคนเดียวเอามาอีกคนนึงละใครมาในเซิร์ฟก็ไม่รู้นะครับก็แนะนำ Super Member 7วัน50 3 3อ่านเอาเองนะครับ ผมไม่เขียนอ่านให้นะครับ Super Member บินได้อย่างเดียวนะครับ ส่วน VIP ทำได้หลายอย่าง แต่ถ้า Super VIP ของผมเนี่ยสามารถบินได้ซ่อมของได้นะครับ เพิ่มมา แล้วก็แนะนำคะแนนบ๊ายบาย เดี๋ยวมาแนะนำคลิปหน้าต่อนะครับเจอกันในเดี๋ยวเจอปืนบ๊ายบาย